สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสามก๊ก Legend อี พี สาม กับผมอาจารย์มิกซ์ดรณัฐกฤตเปาอิน อี พี ที่แล้วครับเราได้พูดไปแล้วว่าเล่าปี่สามารถปราบโจรพวกผ้าเหลืองได้และพวกโจรนั้นก็ถูกจูฮีกับฮองฮูสงปราบนะฮะมีการเผาค่ายนะครับที่ทำจากฟางเรียกว่าพวกโจรเนี่ยไม่ได้มีกลยุทธ์อะไรเลยครับก็อยู่กันแบบตามมีตามเกิดแล้วครับหากแต่ว่าในขณะที่หัวหน้าโจรสองคนนะครับก็คือเตียวโป้กับเตียวเหลียงนั้นได้หนีไปทางภูเขาลูกหนึ่งพลันปรากฏเห็นเป็นธงทิวปลิวไสวเป็นธงสีแดงอันใหญ่เบอเร่อเทอเลยทีเดียวครับแล้วก็มีชายผู้หนึ่งนะครับเป็นชายหนุ่มอายุประมาณสักสามสิบต้นๆนะครับยืนม้าจังก้านะอย่างสง่างามแล้วก็มีธงสีแดงโบกปลิวไสวคนนั้นก็คือโจโฉครับ โจโฉเป็นนายฐานม้าไม่ได้เป็นขุนพลในขณะนั้นน่าจะเป็นระดับผู้พันนะก็ยังหนุ่มยังแน่นเรียกได้ว่ามีกำลังวังชาอย่างมากเลยทีเดียวครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปกันต่อเรามาพูดกันถึงประวัติของโจโฉตั้งแต่โจโฉเล็กๆกันเป็นอย่างไรนะมารู้จักอุปนิสัยใจคอของอาหมานนะฮะผู้นี้นะครับว่าเป็นคนอย่างไรโจโฉ เป็นลูกชายของโจโกแซ่เดิมของบิดาโจโฉก็คือแฮหัวครับหากแต่ว่าโจโกนั้นไปเป็นบุตรบุญธรรมของอดีตมหาขันธีโจเตงจึงมีการเปลี่ยนแซ่นะครับไปใช้แซ่โจนั่นก็เลยทำให้โจโฉมีแซ่โจด้วยกันครับโจโฉนั้นมีชื่อรองว่าเมิ่งเต๋อในวัยเด็กโจโฉเป็นคนที่ขี้เล่นครับชอบไปเข้าป่าหาของป่านะฮะไม่ชอบเรียนหนังสือไม่ชอบอะไรก็เลยทำให้อานะฮะของโจโฉนั้นไม่ชอบเอาซะเลยครับบอกเด็กคนนี้เป็นเด็กไม่ดีเป็นเด็กเกกมะเรเกเรนะฮะเรียนในโรงเรียนก็ไม่ยอมเรียนแล้วครับก็เลยไปบอกนะฮะกับพ่อของโจโฉบ่อยๆว่าโจโฉนั้นเป็นเด็กเกเรทำไมไม่ชอบเรียนหนังสือนะฮะก็เรียกว่าเป็นคุณอาข้างบ้านแล้วครับจริงๆเป็นอาแท้ๆแต่ก็ขอขออนุญาตเรียกว่าเป็นคุณอาข้างบ้านก็แล้วกันยุ่งวุ่นวายเสียเหลือเกินแล้วครับคอยสอดส่องดูแลพฤติกรรมโจโฉไม่รู้เป็นยังไงโจโฉก็ไม่ค่อยชอบคุณอาคนนี้ครับอยู่มาวันหนึ่งก็คิดว่าทำอย่างไรที่จะทำให้คุณอาคนนี้ออกไปจากวิถีชีวิตของโจโฉเสียทีเพราะว่าชอบเอาเรื่องที่โจโฉไปทำนู่นทำนี่ไปเล่าสิ่งที่โจโฉทำตั้งแต่เด็กครับเป็นสิ่งที่ตลกมากเลยทีเดียวครับแสบมากนะฮะเพราะว่าโจโฉต้องการ discredit คุณอาของตัวเองครับต้องการทำให้คำพูดคำจาของคุณอาของเขาเนี่ยนะฮะหมดความน่าเชื่อถือไปโจโฉก็คิดวางแผนครับอยู่มาวันหนึ่งครับเห็นอากำลังเดินเข้ามานะครับลงไปแล้วครับทำเป็นเป็นลมล้มพับไปแล้วครับแล้วก็ทำเป็นกระเดวกระเดวนิดนึงนะครับอาตกใจครับรีบไปบอกพ่อของโจโฉก็คือโจโกว่าพี่โกพี่โกแย่แล้วลูกชายพี่โกอ่ะนอนแดวแดวอยู่กับพื้นแล้วเป็นลมโจโกนะฮะบิดาของโจโฉก็รีบวิ่งไปที่ร่างของโจโฉที่นอนอยู่กับพื้นปรากฏนะฮะจะไปหาร่างไม่มีร่างแล้วครับมีแต่ยืนตั้งตรงแนวเลยทีเดียวแล้วครับบอกอ้าวโจโฉเมื่อกี้อาเนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยไม่สบายแล้วนี่เป็นอะไรบอกโอ้ยป้าป้าอาเจกเนี่ยนะชอบอะไรไม่ดีก็มาใส่ความนี่ถึงขนาดมาบอกไม่สบายแล้วเหรอไปโกหกพ่ออีกแล้วบอกว่าโฉไม่สบายโจโกบอกเอ้ยอาเจกทำงี้ได้ไง หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับหมดนะฮะไม่ว่าอาเจกนะฮะของโจโฉเนี่ยจะไปบอกป้าป้าของโจโฉอย่างไรเนี่ยนะป้าป้าไม่เชื่อแล้วป้าป้าโกไม่เชื่อแล้วเพราะว่าหมดความน่าเชื่อถือไปแล้วก็เลยทำให้โจโฉสะดวกโยธินในการใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กไปเลยทีเดียวหลังจากนั้นครับเกกมาเรเกเรหนักกว่าเดิมแล้วครับเพราะว่าไม่มีใครมาเป็นมอนิเตอร์แล้วครับไม่มี ซี ซี ที วี อย่างอาเจกของโจโฉอีกต่อไปแล้วครับชีวิตก็เลยเดินไปเรื่อยๆตามวิถีของโจโฉทีนี้พอเติบใหญ่ขึ้นมาเนี่ยลักษณะนะฮะพฤติกรรมหรือว่าทรงของโจโฉเนี่ยมันเริ่มชัดเจนว่ามีความเป็นผู้นำอย่างมากมายเลยทีเดียวครับยกตัวอย่างเช่นเพื่อนคนหนึ่งของโจโฉตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับแล้วก็เติบใหญ่ขึ้นมาเป็นวัยรุ่นด้วยกันก็บอกว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยดูทรงแล้วนะฮะราชวงศ์ฮั่นน่าจะค่อยๆล่มสลายลงมาเหตุการณ์ต่างๆบริบทต่างๆมันชี้ให้เห็นว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วคนที่จะกอบกู้สถานการณ์ได้ก็มีแต่โจโฉเท่านั้นนะเพื่อนของโจโฉคนนี้ชื่อว่าเฉียวเซียนนะนอกจากนี้แล้วเนี่ยโจโฉก็เคยมีโอกาสได้เดินทางไปที่เมืองลำหยงก็ไปเจอกับผู้ใหญ่คนหนึ่งนะฮะผู้ใหญ่คนนี้มีชื่อว่าโหเง่าโหเง่าก็เจอโจโฉดูลักษณะดูอะไรคงอาจจะดูโง่เฮงดูนรลักษณ์เป็นนะครับแล้วก็ดูจากทรงอะไรต่างๆก็บอกว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยแผ่นดินต้องลุกเป็นไฟแน่แผ่นดินฮั่นลุกเป็นไฟเห็นทีจะมีแต่โจโฉนี่แหละนะที่จะสามารถช่วยให้แผ่นดินไม่พังลงไปนอกจากนี้แล้วครับก็ยังมีอีกหนึ่งร่องรอยนะฮะของวิธีคิดของคนก็ต้องบอกว่าเป็นหมอดูครับที่เมืองหลีหลำหมอดูคนนี้เป็นหมอดูที่ดูลักษณะคนนะฮะเก่งเรื่องโง่เฮงมากเลยทีเดียวครับพอเห็นหน้าโจโฉ ก็นึกในใจนะฮะรู้ทันทีว่าโจโฉจะเป็นอย่างไรโจโฉก็เลยถามหมอดูคนนี้นะฮะซึ่งเก่งในเรื่องของโง่เฮงว่าอาจารย์ต่อไปเนี่ยข้าโจโฉจะเป็นอย่างไรอาจารย์หมอดูก็ไม่ตอบนะฮะขยันขยอถามยิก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 เลยบอกต่อไปข้าจะเป็นอย่างไรล่ะอาจารย์หมอดูคนนี้ก็เลยบอกกับโจโฉไปว่าโจโฉนั้นยิ่งใหญ่พอที่จะครองแผ่นดินครองอาณาจักรได้แต่โจโฉเองก็โหดร้ายพอที่จะสร้างปัญหาและทำให้แผ่นดินลุกเป็นไฟได้เช่นเดียวกันโจโฉได้ยินอย่างนั้นไม่ได้รู้สึกแย่ครับกลับชื่นชอบบอกโอ้โหอย่างมันต้องอย่างนี้นะยิ่งใหญ่แบบนี้โจโฉชื่นชอบ และแล้วครับจุดเริ่มต้นการรับราชการของโจโฉก็เกิดขึ้นเมื่อโจโฉอายุได้ ยี่สิบสี่ ปีครับด้วยลักษณะอะไรต่างๆของโจโฉนะครับมีความห้าวหาญทางส่วนกลางก็ได้ส่งคนมาคัดตัวนะครับเข้าไปเป็นนายทหารราชองครักษ์ของจักรพรรดิฮั่นเลนเต้แล้วโจโฉก็ได้รับคัดเลือกหลังจากนั้นทำงานดีมากครับจนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลรักษาเมืองลกเอียงทางด้านตอนเหนือก็ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็คงจะเรียกได้ว่าเป็นตำรวจแล้วกันนะครับจริงๆโจโฉในตำแหน่งนั้นเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับเป็นตำรวจนะรักษาความสงบเรียบร้อยทางด้านตอนเหนือของเมืองหลวงลกเอียงครับโจโฉได้สร้างนวัตกรรมทางการบริหารหรือการปกครองหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจครับแต่ค่อนข้างโหดทีเดียวครับเป็นคนที่สตริกกับเรื่องของระเบียบวินัยแล้วก็กฎหมาย ภายในพระนครนะฮะโลกเอียงทางด้านตอนเหนือมากเลยทีเดียวโจโฉสั่งให้ลูกน้องนั้นได้ทำไม้พลองครับจำนวนสี่สิบอันแล้วก็วางเอาไว้ตามจุดนะครับประตูเมืองนะครับการเข้าออกเนี่ยจะต้องผ่านตรงนั้นแล้วก็มีการกำชับกับลูกน้องโจโฉว่าไม่ว่าใครก็ตามนะที่จะมีตำแหน่งยศสูงยศต่ำหรือไม่มีตำแหน่งหรือไม่มียศอะไรต่างๆถ้าใครทำผิดจะต้องใช้ไม้พลองนี่แหละตีสั่งสอนเอาไว้นะนี่ก็คือคำสั่งของนายตำรวจนะอย่างโจโฉสมัยก่อนก็คงไม่มีเรียกว่าตำรวจนะครับแต่ว่าลักษณะหน้าที่เหมือนกับเป็นตำรวจนะครับผมว่าถ้าเทียบเนี่ยก็น่าจะประมาณผู้กำกับนะดูแลทางด้านโซนเหนือนะครับของพระนครลกเอียง อยู่มาวันหนึ่งครับคุณอาของขันทีคนดังคนหนึ่งครับขันทีคนนี้ชื่อว่าเฮ่หุยนะขันทีเฮ่หุยมีอาเจกนะปรากฏอาเจกของเขาเนี่ยก็เดินในยามวิกาลแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เขาบอกแล้วว่าไม่ให้เดินนะครับตามกฎหมายตามระเบียบเลยโจโฉเห็นเข้าก็ไม่ละเว้นนะฮะแม้ว่าจะเป็นอาเจกของขันทีคนดังเอาไม้พลองเนี่ยไล่ตีนะฮะเพื่อเป็นการสั่งสอนบุคคลผู้นั้นหลังจากนั้นครับผู้คนก็รู้แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่มี connection มีเส้นมีสายหรือว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงอะไรนะถ้าทำผิดกฎหมายบ้านเมืองในโซนที่โจโฉนั้นดูแลรักษาอยู่ก็จะต้องถูกทำโทษกันทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงครับผู้คนก็เลยสงบเรียบร้อยนะฮะพื้นที่ในบริเวณที่โจโฉบริหารจัดการก็สงบสุขไร้ขโมยขโจรครับหลังจากนั้นครับเมื่อเกิดเหตุการณ์โจรโพกผ้าเหลืองเนี่ยนี่ก็ตัดภาพกลับมาใน เหตุการณ์ปัจจุบันในอดีตนะครับโจโฉก็ได้รับการแต่งตั้งนะฮะให้เป็นนายกองฐานม้านำกระฐานม้าไปปราบโจรพวกผ้าเหลืองก็เรียกได้ว่าในพื้นที่ที่จูฮีกับฮองฮูสงเนี่ยก็คือเองฉวนเนี่ยโจโฉก็นำกองทัพไปนะนำกำลังทหารนำกำลังเจ้าหน้าที่ไปปราบโจรพวกผ้าเหลืองก็อย่างที่ผมเล่านะครับอันนี้ก็จะต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วที่ว่าโจรพวกผ้าเหลืองที่มีหัวหน้าโจรนะฮะอย่างเตียวโป้กับเตียวเหลียงนั้นหลังจากที่ถูกเผาค่ายไปก็นำทหารฝ่ายโจรแล้วกันไม่เรียกว่าทหารเป็นพวกโจรเนี่ยมาประมาณหลักหมื่นเลยทีเดียวครับนะจากที่มีเป็นหลักหลายหมื่นเหลือแค่หลักหมื่นต้นๆนะครับพอมาเจอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโจโฉก็สั่งให้ลูกน้องนั้นลั่นกลองรบนะครับแล้วเข้าตะลุมบอลจัดการนะครับจนกระทั่งพวกโจรนั้นจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจนับหมื่นรายเลยทีเดียวครับหากแต่ว่าเตียวโป้กับเตียวเหลียงก็ยังพอที่จะเอาตัวรอดไปได้นั่นก็เลยทำให้โจโฉซึ่งไปพบกับจูฮีกับฮองฮูสงแล้วนะครับแม่ทัพจูฮีแม่ทัพฮองฮูสงเจอกับโจโฉแล้วก็มาวางแผนกันต่อว่าจะไปจับตัวเตียวโป้กับเตียวเหลียงต่อไปก็เลยทำการไล่ล่าตามไปนะครับเพราะว่าถ้าจัดการหัวได้เนี่ยนะครับลูกน้องก็คงจะมาลายหายสิ้นไปเพราะนั้นต้องรีบจัดการนะฮะเตียวโป้กับเตียวเหลียงให้จงดีเลยทีเดียวครับ ทีนี้มาจะกล่าวถึงเล่าปี่กันบ้างนะครับปรากฏว่าเล่าปี่เองเนี่ยนะฮะก็พาน้องๆอีกสองคนมาก็คือกวนอูกับเตียวหุยมาจนกระทั่งถึงบริเวณตำบลเองฉวนนะครับก็รับหน้าที่นะครับจากท่านอาจารย์โลติดนะฮะจากกงจงเนี่ยเดินทางมา ปรากฏสงครามก็เคลียร์ไปหมดแล้วนะฮะก็เข้าไปทำการคารวะไปพบถามหาท่านฮองฮูสงกับท่านจูฮีนะฮะ ปรากฏว่าจูฮีฮองฮูสงบอกว่าตรงนี้ไม่เป็นไรนะฮะเคลียร์เรียบร้อยแล้วไอ้ที่เป็นห่วงเนี่ยก็เพราะว่าเตียวโป้กับเตียวเหลียงเนี่ยเข้าใจว่าจะไปรวมตัวกับพี่ใหญ่ของเขานั่นก็คือเตียวก๊ก ก็ขอให้เล่าปี่นะไม่เป็นไรหรอกลูกขอบใจลูกมากนะไปช่วยท่านอาจารย์โลติดเถิดนะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะหนักพอสมควรแหละท่านคงเหนื่อยแหละเรียกว่าหอบแหกๆแน่เล่าปี่บอกได้เลยท่านจูฮีท่านฮองสงก็เลยพาน้องๆเนี่ยหอบกลับกันไปอีกทีกลับไปกงจงครับมาจากกงจงมาถึงเองจวนเสร็จยังไม่ทันได้โอ้โหดื่มน้ำทั้งสองสามคำก็เดินทางกลับไปฮะไปที่กงจงในขณะที่เดินทางนะฮะในระหว่างทางที่กลับไปที่กงจงเนี่ยก็ไปเจอชายผู้หนึ่งนะอยู่ในกรงนะท่านเคยดูหนังจีนภาพยนตร์จีนหรือซีรีส์จีนกำลังภายในมันจะมีรถคล้ายๆเกวียนอ่ะแล้วก็จะเป็นกงกรงเป็นซี่ๆปรากฏว่าในนั้นมีชายคนหนึ่งหน้าตาคุ้นเคยฮะเล่าปี่กับกวนอูเตียวหุยก็บอกน้องไปดูหน่อยสินะเราไปดูกันไหมว่าในกรงนั้นเป็นใครนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นไปมุงดูซะหน่อยละครับตามสัญชาตญาณแล้วครับพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเป็นอาจารย์โลติดครับโลติดเนี่ยไม่มีเครื่องแต่งกายที่เป็นแบบมียศมีศักดิ์แล้วแต่งตัวแค่พอปกปิดร่างกายอยู่ในรถที่เป็นกรงนะฮะแล้วก็หัวโผล่มาหน่อยหนึ่งเล่าปี่ก็เลยวิ่งพรวดเข้าไปบอกเดี๋ยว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 หยุดก่อนอาจารย์ไปนั่งทำอะไรในกรงนะอาจารย์บอกไม่ได้ยาเข้ามาอยู่ในกรงหรอกแล้วโลติดก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันมีการรบติดพันกันอยู่แต่เตียวก๊กนี่เก่งมากเลยนะกำลังจะจับเป็นนะฮะตัวเตียวก๊กได้อยู่แล้วเชียวปรากฏว่าไปใช้เวทมนต์คาถาอะไรไม่รู้ล่ะหายวับไปกับตาเลยอาจารย์ก็พยายามจะเที่ยวเฟ้นหาทหารเองก็หิวโหยเพราะว่าเสบียงกลางนั้นขาดแคลนนะเสบียงขาดแคลนปรากฏเป็นเวลาเดียวกันกับที่ส่วนกลางเนี่ยส่งขุนนางมาคนหนึ่งนะเป็นผู้ตรวจราชการชื่อว่าจูฮงพอจูฮงมาก็ถามท่านโลติดไหนล่ะเตียวก๊กให้มาปราบทหารก็มาตั้งเยอะแยะท่านเป็นคนมีความสามารถเหตุไฉนกันหรือท่านจึงปล่อยให้เตียวก๊กหนีไปได้โลติดก็เล่าให้ฟังหมดเลยว่าเตียวก๊กนั้นใช้วิธีการยังไงไม่รู้ล่ะมาท่องโอมมาลึกกึกกึ๋ยมาลึกกึกกึ๋ยอะไรก็ไม่รู้ล่ะแล้วก็ตัวหายวับไปกับตาเลยจูฮงก็บอกเอาล่ะข้าคิดว่าสันนิษฐานแบบนี้ก็พอได้แต่เงินนะมีไหมโอ้โหมันนี่จะขอมันนี่มันนี่ใกล้ๆแล้วขอมันนี่เสียหน่อยเรียกว่ามารีดไถเลยครับจังหวะนั้นก็เรียกว่าถ้าโลติดนั้นจ่ายอะไรบางอย่างนะฮะให้กับจูฮงก็คงไม่มีเรื่องมีราวแต่มันไม่ถูกต้องโลติดบอกอย่างนี้มันไม่ใช่ท่านจะมาเรียกสินบาทค่าสินบนได้อย่างไรทหารเราจริงๆแล้วเนี่ยจะปราบกองทัพโจรได้อยู่แล้วแต่เสบียงไม่พอทางการไม่ยอมส่งเสบียงมาจูฮงบอกจะให้ไม่สินบนโลติดก็บอกไม่ให้มันเสียศักดิ์ศรีคนเรามีศักดิ์ศรีมาเรียกสินบนได้อย่างไรจูฮงบอกถ้าอย่างนั้นก็เลยทำหนังสือกล่าวโทษไปฮะกล่าวโทษว่าโลติดนั้นไม่ได้มีใจอยากจะรบมารบก็เรียกได้ว่ามาไปงั้นน่ะเข้าเกียร์ว่างไม่ยอมทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นั่นก็เลยทำให้จูฮง มีอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจตรงนั้นนี่แหละจับโลติดไปขังไว้ในรถเกวียนที่มีกรงแล้วก็มาเจอกับเล่าปี่อยู่ตรงนั้นเองเล่าปี่บอกไม่เป็นธรรมเลยไม่เป็นธรรมโลติดบอกว่ากำลังถูกส่งไปพิจารณาโทษแล้วส่วนกลางก็ไม่รู้จะตั้งใครก็เลยตั้งให้ขุนพลคนหนึ่งที่ชื่อว่าตั๋งโต๊ะมาทำหน้าที่แทนท่านอาจารย์โลติดนี่แหละเล่าปี่บอกไม่เคยได้ยินละใครตั๋งตรงตั๋งโต๊ะอะไรเนี่ยบอกไม่รู้ล่ะส่วนกลางเขาบอกว่าเขาสั่งมาบอกให้ตั๋งโต๊ะมาทำหน้าที่ปราบโจรแทนโลติดเตียวหุยได้ยินอย่างนั้นก็เรียกได้ว่าหัวร้อนอยู่แล้วล่ะครับโทสะเข้ามาแล้วคล้ายๆซุนหงอคงบอกให้เป็นอย่างนี้ได้อย่างไรอย่างนี้มันไม่เป็นธรรมอย่ากันนั้นเลยจะช่วยท่านอาจารย์โลติดเตียวหุยก็เลยคว้าอาวุธครับกะว่าจะไปสังหารผู้คุมทั้งหมดเลยนะเอาให้กระเจิงเลยครับเรียกได้ว่าหนึ่งต่อสิบก็เอาอยู่ล่ะแต่ว่าเล่าปี่บอกอย่างนี้ไม่ได้เรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องถ้าทำแบบนี้เนี่ยก็กระซิบบอกน้องเสียแผนเราหมดเลยนะถ้าสังหารคนแล้วก็ช่วยท่านอาจารย์โลติดไปเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราเป็นคนช่วยผู้ร้ายหนีคดี แล้วเล่าปี่ก็เลยพูดเสียงดังหน่อยว่าเจ้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะนี่มันขัดกับพระกระแสรับสั่งของจักรพรรดิเลนเต้อยู่เฉยๆอย่าทำอะไรตามอำเภอใจ แล้วหลังจากนั้นทหารที่ทำหน้าที่เป็นผู้คุมก็คุมโลติดเดินทางต่อไป กวนอูเห็นสถานการณ์แบบนี้ก็เลยบอกว่าพี่ใหญ่น้องสามมาคุยกันแป๊บหนึ่งก็เลยมาสุมหัวคุยกันนะฮะ มาหารือกันว่าจะเอาอย่างไรเพราะว่าการที่มาช่วยโลติดแบบนี้จริงๆแล้วก็หวังว่าโลติดจะเห็นความสำคัญ แล้วก็จะได้เขียนรายงานไปแจ้งให้ส่วนกลางได้ทราบว่าคนที่มีหน้าที่หลักๆทำหน้าที่ได้ดีก็จริงแต่ที่ดีกว่าก็คือพวกเราสามคนท่านผู้ชมพอจะเห็นภาพไหมครับว่าสถานภาพของเล่าปี่กวนอูเตียวหุยนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานภาพที่จะได้ความดีความชอบการที่เล่าปี่กวนอูเตียวหุยมาทำเนี่ยเป็นทหารอาสาเป็นชาวบ้านนะครับที่อาสาสมัครมาเป็นทหารการที่จะมีความดีความชอบเนี่ยก็จะต้องให้แม่ทัพที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นคนบอกเล่ากล่าวจึงจะมีโอกาสนะครับเรียกว่ากลองเนื้อดีไม่มีคนตีก็ไม่ดังกวนอูก็บอกว่าแต่คนคนนั้นน่ะก็คือท่านโลติดถูกจับไปแล้วต่างโต๊ะเราก็ไม่รู้จักโลติดถูกจับไปแล้วเราทำความดีต่อไปตรงนี้ส่วนกลางไม่เห็นแถมเราเสี่ยงชีวิตอีกสู้เรากลับไปที่ตุ้นกวนก่อนแล้วค่อยมาวางแผนกันใหม่นะพี่เล่าปี่ เล่าปี่ที่อย่างนั้นก็ make sense มากเห็นด้วยเลยกวนอูเอ่อเราจะต้องกลับละเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่บริเวณกงจงเนี่ยนะจะอยู่ทางทิศใต้นะฮะของตุ้นกวนเล่าปี่กวนอูเตียวหุยจึงพาสมัครพรรคพวกที่เหลืออยู่นะครับเดินทางย้อนขึ้นไปทางเหนือฮะเพื่อจะกลับไปที่เมืองตุ้นกวนก็เดินทางกลับไปก็เห็นด้วยครับว่าทำประโยชน์ต่อไปคงไม่ได้เป็นฮีโร่แล้วก็คงจะเป็นเพียงแค่นั่งร้านนะฮะให้กับคนอื่นได้ใช้ประโยชน์ของตัวเองพอเดินทัพกลับไปนะฮะนำกำลังทหารที่เหลือเนี่ยหลายร้อยเนี่ยนะครับเดินกลับไปที่ตุ้นกวนสองวันผ่านไปสองวันก็ได้ยินเสียงอึกทึกคึกโครมนะฮะเหมือนคนกำลังรบกันจำนวนมากเลยทีเดียวอื้ออื้ออึงไปหมดเลยทีเดียวฮะเล่าปี่ก็เลยบอกน้องๆว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันบนยอดเขานะก็ปีนเขากันขึ้นไปนะฮะสูงพอสมควรในระดับที่สามารถที่จะมองลงมาเนี่ยแล้วก็เห็นสมรภูมิว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าก็เห็น การรบกันนะฮะระหว่างทหารฮั่นกับพวกโจรพวกผ้าเหลืองเนี่ยกำลังรบกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแล้วก็เห็นธงผืนใหญ่เขียนบนพื้นธงสีเหลืองว่าขุนพลธรรมสวรรค์ซึ่งขุนพลธรรมสวรรค์คือใครนะฮะนั่นก็คือเตียวก๊กซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของสามพี่น้องเตียวก๊กเตียวโป้เตียวเหลียงแล้วก็ถือได้ว่าเป็นหัวหน้าใหญ่ทั้งหมดทั้งปวงเลยนะของพวกโจรพวกผ้าเหลืองเล่าปี่บอกเฮ้ยเราเจอเข้าแล้วเราเจอเตียวก๊กเข้าแล้วกวนอูกับเตียวหุยก็เลยถามเล่าปี่ไปว่าพี่เล่าปี่แล้วพวกเราเนี่ยจะทำอย่างไรกับสถานการณ์เช่นนี้เล่าปี่บอกว่างั้นเราจะต้องปราบเลยแล้วกันในเมื่อไหนๆก็ไหนๆแล้วมาก็ช่วยเขาปราบไปเลยก็แล้วกันสามพี่น้องเล่าปี่กวนอูเตียวหุยก็เลยพาทหารเนี่ยบุกเข้าไปเพื่อทำการจับโจรแล้วก็จะปราบโจรให้ถึงขนาดเลยทีเดียวครับ ปรากฏว่าสามพี่น้องก็เข้าไปร่วมวงไพบูลย์กันด้วยแล้วครับไปเจอกับทหารโจรฮะจำนวนมากมายมหาศาลทหารฝ่ายของฮั่นเนี่ยนะครับที่นำโดยตั๋งโต๊ะกำลังเพลี่ยงพล้ำต่อเตียวก๊กกับคณะโจรพวกผ้าเหลืองจำนวนมากมายมหาศาลเลยทีเดียวหากแต่ว่าเล่าปี่กวนอูเตียวหุยใช้กลยุทธ์ของเขานะฮะเข้าไปสอดแทรกนะปะทะกับทหารของสามพี่น้องอย่างเตียวก๊กเตียวโป้เตียวเหลียงแหมทั้งสามพี่น้องเล่าปี่กวนอูเตียวหุยปะทะ battle นะฮะกับเตียวก๊กเตียวโป้เตียวเหลียงทหารฝ่ายของโจรนั้นเกิดความระส่ำระสายแล้วก็จะต้องแตกกระเจิงไปนะเรียกได้ว่าโดนบทขยี้ไปมากพอสมควร สามพี่น้องร่วมสาบานในสวนท้ออย่างเล่าปี่กวนอูเตียวหุยจึงสามารถเข้าช่วยเหลือนะฮะตั๋งโต๊ะซึ่งเป็นแม่ทัพอยู่ตรงนั้นได้อย่างดีเลยตั๋งโต๊ะรอดตัวไปตั๋งโต๊ะก็เลยพาเล่าปี่กวนอูเตียวหุยนั้นไปที่ค่ายทหารนะฮะเป็นค่ายพักที่ตั๋งโต๊ะได้สั่งการเอาไว้ก่อนหน้านี้ตั๋งโต๊ะก็ได้ถามสามพี่น้องไปว่าท่านทั้งสามเนี่ยมีชื่อแซ่ว่าอย่างไรแล้วท่านเป็นขุนนางมาจากที่ใดกันขอบคุณที่มาช่วยตั๋งโต๊ะเล่าปี่บอกว่าอันตัวข้าพเจ้าและน้องๆนี้ไม่ได้เป็นขุนนางแต่อย่างใดเป็นทหารอาสาเป็นประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งตั๋งโต๊ะได้ยินเช่นนั้นตอนแรกนะสีหน้าเนี่ยมีความชื่นชมเป็นอย่างมากโอ้โหกำลังแบบเรียกว่า first impression เลยแต่พอได้ยินว่าเป็นประชาชนคนธรรมดาปุ๊บเนี่ยตั๋งโต๊ะผละออกมานะครับสีหน้านี่เปลี่ยนเลยฮะแล้วก็เดินออกมานอกกระโจมเลยครับไม่คุยด้วยเลยนะฮะทำให้เล่าปี่กวนอูเตียวหุยก็เข้าใจอย่างทันทีแล้วครับว่าตั๋งโต๊ะนั้นดูถูกว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นขุนนางจะมาพูดคุยเฉกเช่นเดียวกับขุนนางในกระโจมได้อย่างไรก็เลยทำให้สามพี่น้องอย่างเล่าปี่กวนอูเตียวหุยเนี่ยเดินออกมาที่หน้ากระโจมเตียวหุยโมโหมากครับคือเสียหน้ามากเสียใจเสียความตั้งใจนะอันนี้เรียกว่าเป็นการแบ่งแยกนะเตียวหุยก็เลยบอกกับเล่าปี่ไปว่า พี่ใหญ่น้องทนไม่ไหวแล้วนะเราช่วยคนคนนี้ให้รอดพ้นจากเงื้อมือของพญามัจจุราชแต่เหตุใดกันเล่าจึงแสดงอากัปกิริยาดูถูกพวกเราเมื่อรู้ว่าพวกเรานั้นเป็นประชาชนสามัญธรรมดาอย่ากันนั้นเลยเตียวหุยเสนอว่าเตียวหุยจะไปทำการสังหารไปเด็ดหัวตั๋งโต๊ะให้มันหายแค้นอุตส่าห์ช่วยกันขนาดนี้ช่วยเหลือชีวิตให้รอดพ้นมาขนาดนี้ยังจะมาหยาบคายมองเราไม่ดีแบบนี้ไม่โอเคอย่างมากต้องโดนจัดการสังหารจนต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ ว่าแล้วเตียวหุยก็ไม่ได้รอการอนุญาตจากพี่ๆนะครับเดินปรีตรงเข้าไปนะฮะยังจุดที่ตั๋งโต๊ะยืนอยู่ครับชักกระบี่ออกมาเตรียมที่จะมาปลิดชีพตั๋งโต๊ะปรากฏว่าเล่าปี่กับกวนอูเข้าไปฉุดกระชากลากถูนะครับยับยั้งไม่ให้น้องเตียวหุยนั้นไปทำร้ายตั๋งโต๊ะแล้วก็พูดไปว่าเตียวหุยเจ้าใจเย็นสักนิดหนึ่งเถอะตั๋งโต๊ะเขาเป็นคนของส่วนกลางเขาเป็นขุนนางระดับผู้ใหญ่เราไปทำแบบนี้เนี่ยมันไม่สมควรเตียวหุยก็เลยพูดไปยังเล่าปี่กับกวนอูว่าพี่ใหญ่พี่รองพี่ทำแบบนี้ได้อย่างไรวันนี้เราไม่สังหารเขาวันข้างหน้าเกิดเขามาเป็นผู้บังคับบัญชาของเราเราจะทนอยู่ภายใต้คนแบบนี้ได้อย่างไรถ้าพี่ใหญ่กับพี่รองไม่เห็นด้วยไม่รักเกียรติไม่รักศักดิ์ศรีของน้องงั้นน้องขอไปอยู่คนเดียวขอลาออกจากการเป็นพี่น้องกับพี่ๆทั้งสองก็แล้วกันไม่โอเคคือเตียวหุยเนี่ยนะฮะพูดไปอย่างนั้นก็เพราะว่าเข้าใจว่าเล่าปี่กับกวนอูยินดีจะเป็นลูกน้องของตั๋งโต๊ะแต่ปรากฏว่าเล่าปี่กับกวนอูก็ได้พูดไปยังเตียวหุยว่าน้องสามพูดแบบนี้พี่เสียใจพี่เสียใจมากเราสามคนสาบานเป็นพี่น้องกันแล้วเราจะมาแยกจากกันอย่างนี้ได้อย่างไรน้องไปไหนพี่ก็จะไปด้วยก็แล้วกันโอ้เตียวหุยดีอย่างนั้นก็รู้แล้วครับว่าเล่าปี่กับกวนอูไม่ได้ต้องการไปเป็นลูกน้องของตั๋งโต๊ะก็เลยซาบซึ้งนะกลับมากุมมือสามคนกันอีกแล้วเตียวหุยก็พูดไปยังเล่าปี่กับกวนอูว่าพี่ใหญ่พูดแบบนี้ข้าค่อยโล่งใจหน่อยมองคนไม่ผิดจริงๆแล้วสามพี่น้องร่วมสาบานอย่างเล่าปี่กวนอูเตียวหุยก็ออกเดินทางในค่ำคืนนั้นพาผู้คนติดตามไปด้วยไปหาท่านแม่ทัพจูฮีเพื่อไปร่วมกันปราบเตียวโป้และโจรโพกผ้าเหลืองกันต่อไป